มองไม่เห็นกูแน่เลยดูทองละ
What is where
นะ
ผมมีเรื่องคุยด้วย
มาริโม
อ่ะฮะ
เรื่องเหล็กเสีย ที่ชื่อปูอ่ะ
อ่ะฮะ
เออเมื่อกี้มันโดนงานรถ เหล็กมันหาย 5,000
อืม อืม
5,200
เท่าไหร่นะ
5,200
อ่า
มันก็เลยโทรมาหาผม
อืม
บอกว่าพี่ของโดนขโมยหมดเลยทำไงดี คุยไปคุยมาก็บอกว่ามันเอาไปทำไปส่งเสีย
อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วทำไมมาถึงปุ๊บปุ๊บเราโทรหาบิลลี่เลยอะ
น่าดิผมก็งงกัน
อ่าอ่าต่อต่อ
เออแต่เคยปุ๊อ่ะมันเคยเป็นน้องผมในแก๊งเก่า
อ่าฮะ
เคยอยู่บักกี้แฮมด้วยกันนึกออกไหม
อืม
เออ ก็เลยมันจะบอกว่าเออน่ะเหล็กมันหายมันโดนงัดรถหมดเลย
อ๋อไม่สำหรับตัวผมนะ ไม่ได้อะไรอยู่แล้วมันก็เป็นบทเรียนมันไปอะเอาจริงๆนะเพราะว่า
อืม
มันแบบว่า500โลไปหลอมเที่ยวแม่งเป็นที่แบบว่าสนใจอยู่ละ
ใช่ถูกใช่ปะ
ถูกปะล่ะ เอาอันนี้เอา มุมมองของคนแบบงัดนะไอ้เหี้ยพอไปเห็น500โลไงกูว่าต้องเอาก่อนอยู่แล้วอะไอ้
อืม อืม
คันแรกอะ
ใช่ปะ
ถูกปะล่ะ
บิลลี่พวกเก็บเกี่ยว
มันมีทริคตั้งเยอะแยะอะในการหลอมอะ
ใช่ผมก็เลย
แลนทรงแลนส้มก็มีแล้วเดี๋ยวนี้ใกล้ที่หลอมมันก็มีแล้วไง
นั่นแหละผมก็เลยบอกมันว่าเออคิดว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนละกัน
อืม
ว่าช่วยอะไรไม่ได้เพราะหลักฐานอะไรก็ไม่มีคนงัดก็ไม่รู้ตำรวจก็ไม่รู้
อืม
มันก็ไม่มีอะไรแล้วถูกปะล่ะ
ถูก
มันบอกว่าทำไปส่งเสียปั๊บไงผมก็เลยคิดว่าเป็น quest เป็นอะไรหรือเปล่าเพราะมันเคยบอกผมว่ามันจะเข้าโนโต
อ๋อมาทำส่งผมนี่แหละ
ก็คือทำขายปกติถูกไหม
ใช่แล้ว
อืม
ไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยวค่อยไปบอกมันทำใหม่นั่นแหละแล้วก็บอก วิธีหลอมมันไป ก็จบ
<laughs>
ถูกปะล่ะแลนส้มมันใกล้แล้วเดี๋ยวเนี้ยแค่แบบว่าปุ๊บ
เออ ใช่เออแทนที่จะเอารถมานี่นะ
เออต้องโอ้โหเดี๋ยวนี้มันต้องแบบ ระวังอะรถ
ใช่
500โลอะไปจอดที่หลอมอะตาลุกวาวอยู่แล้วถูกปะล่ะ
คนเขามองกันหมดอะ เหมือนแบบพวกเฟอร์รี่เขาเข้าห้างอะอารมณ์แบบนั้นอะ
เออ
มันโดนขโมยไปกี่แท่งนะเสีย5,000เลยเหรอ
5,200
อิ่มเลยอะไอคนได้ไปอิ่มเลยอะ
รออะไรไอ้สัตว์
ยิ้มเลยอะ ใช่พวกพี่ป่ะนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เออผมว่าไม่น่าใช่พวกหรอก
เพราะพวกกูอยู่เกาะกัน นั่นแหละก็เลยแล้วก็จะถามเสียเรื่องหนึ่งว่า ไอ้ที่บอกจะให้มันเข้าโนโตเนี่ยให้ความหวังมันปะเนี่ย
ฮะ
มันไม่เข้าเอง มันทำงานได้เสียมัน
ใช่เหรอ
ไม่ได้ให้ความหวังมันไม่เข้า
ใช่ ไม่ผมบอกว่า
มันทำงานได้
มาทำให้ผมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม
อืม
อืมก็คือมันไม่เข้าเองแต่เมื่อกี้มันบอกว่ามันรอสลับคนเฮียไม่รู้ผมถามว่าทำไมไม่เข้าโนโตที่มันบอกว่ารอสลับคนอยู่ก็เลยถามเสียว่ามันมีอะไรกับมันหรือเปล่าอะไรแบบมีอะไรที่แบบ นี่มองมันเป็นคนยังไงดีวะ
นะก็ดีดีเพราะว่ามันเป็นคนแบบว่าสมมติว่าผมอยากได้เหล็กก็อ่ะเอา
เออ
ไปทำให้หน่อยอะอะไรอย่างเงี้ยก็แลกเปลี่ยนกัน
อืม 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 เพราะฉะนั้นพ่อมันเคยเป็นน้องผมในแก๊งเก่าไงสู้น่าจะรู้อยู่มั้ง
อืม
เคยอยู่บ้านยี่ห้ากับผมอยู่กับไอ้นู่นน่ะ นิสัยดีขยัน
ขยันมาก
ใช่ อยากให้เสียเอามันเข้าไปแก๊งสักที อย่างน้อยอะใส่
อืม
พูดตรงๆว่าถ้าเกิดได้ใช้สีรถโนโตอะมันก็พอที่จะ คุ้มกะลาหัวมันได้บ้าง
อืม
นึกออกปะ
อืม
เออแล้วคนนั้นก็แบบมีอย่างเชิงอะถ้าไม่ใช่พวกผมนะ
อืม
เออมันก็จะมีอย่างนั้นก็จะมีคนอย่างเชิงอยู่ ถูกปะล่ะ
ใช่
อย่างโนโตเต็มมันนี่30ใช่ไหม
อืม
28 27ดิ
นับเลขโชว์กูนะ
27ไม่27ไม่เต็มเพราะว่ามีสล็อตของเสียสล็อตหนึ่งก็คือของเสียแล้วก็ของไอเกมอีกสล็อตหนึ่งแล้วก็เสือฝ้ายไม่อยู่ ก็ 27
เสือฝ้ายเสือฝ้ายเชื้อดำเหรอ
เสือฝ้ายไม่ใช่ชุดดำเสือฝ้ายตัวจริงเป็นโควิด
ค่าเฮียอะไร16,700
อะไรนะ
ค่าอะไร16,000
16,700คืออะไร
เออค่าอะไรอ่ะ
ไอ้เจนไงไม้มึงดูดไง
อ๋อ อะไร
ไม่พี่ก็ไม่รู้เออว่าจะจ่ายค่าอะไร เออกูถามเลยงงเลยให้กูจ่ายค่าอะไรบ้างเปล่าไม่มีตังค์นะช่วงเนี้ย แต่ก็จะบอกผมจะบอกเสียเออมันขยันนะอยากให้
อ่าอ่ารู้รู้
มันเข้า
รู้อยู่
ขยันน่ะมันเพื่อนผมตั้งแต่ผมเล่นไฟแรกๆอ่ะอยู่ด้วยกันอะ
อืม
แล้วก็แยกกันผมไปลอสมันไปเอตอนนั้น
อืม
มันไปอยู่กับพี่ผมไปอยู่พี่เฉินไงตอนนั้นอะ
อ่า
แล้วก็มาเจอกันอีกที
ใช่เพราะอย่างน้อยมันได้ใส่สูตรโนโตว่ามันอันนี้ได้ คุ้มกะลาหัวมันได้นิดหน่อยอ่ะเพราะมันอยู่คนเดียวอย่างเนี้ยมันลำบาก
อืม
ผมพูดตรงๆผมมาสงสารน้อง มันมีอาวุธยังวะ
ยังครับ
น่าจะยัง
ตู้ลำ
โดเนทดิเซีย
โดเนทเหรอ
โดเนทเลย แต่เด็กคนนี้ผมบอกให้ว่าไม่ผิดหวังครับพูดตรงๆได้ทุกเรื่องตีก็ได้ฟาร์มก็ได้ ไม่เรื่องมาก ไม่เหมือนตู้
เรื่องแบบ
แค่
จี้อะ
ในจีเรื่องจิตทั้งหมด รู้อยู่
เอ๊ะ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 
พี่โย
น้อง
แก
สีโง่
ตู้ขอโทษ
ครับพี่
แล้วเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
พร้อมยังกิกกี้
ช่วงนี้
เรื่อย
เฮียแล้วจะชนอะไรนี่ทำไมเนี่ย
ผมไม่ได้ชนภาพมันไม่ตรง
ๆกี้กี้เหรอ กี้ เมื่อวานนัวมาก
เออแล้วพรุ่งนี้แล้ววันที่13นี่เราเจอกันนี่ เสียแม่นี่เหรอ ไม่เข้าเหรอ
ไม่ครับ ไม่
นี่พวกมันก็โดนผมดิ
ให้ไอ้น้องๆมันแบบว่าเฉิด
โอ้
ไอ้ตู้โดนไหม
ไอ้พวกนี้ก็โดนผมดิอย่างเงี้ยโดนพวกผมดิอย่างเงี้ย
โดนป่ะไอ้ตู้
ตู้วันที่13มาบัฟได้เต็มที่นะไอ้ตู้
ไอ้ตู้โดนไหม
ขออย่างเดียวตู้แปรงฟันด้วย เอ้า มันไม่พูดวะ
มันจ่ายตังค์อยู่มั้ง16,700อ่ะ
จำแม่นด้วย
มีเท่าไหร่นะทั้งหมด28เหรอ
ฮัลโหลพร้อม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 เต็มที่แล้วครับพี่
มาแล้วมาแล้ว
พี่โช
มีอยู่เท่าไหร่นะตู้27ไม่ใช่เหรอ
27เพราะว่า ไม่รวมเพราะตัดสล็อต3สล็อตออก
ติด โควิดคนนึง
อ๋อคนที่เสือฝ้ายเหรอ
ไม่เรียกบาก้า
เชื้อดำปะเนี่ย
ไม่ใช่
น้ำเสือ
บาเล่าซะ
เฮ้ยกูได้ข่าวมาว่าลิงเวนตี้แบบ เชื้อดำปั๊บมันโหดเลยเหรอเฮียบัว
หมดนะ ขออนุญาตปั๊บขออนุญาตปั๊บอะที่ไอ้ล่าสุดที่ไปไดยินมานะ ไอ้ตรงนู้น ขออนุญาตปั๊บในเฮียไอ้สัส
ใช่หรอ
เวลลี่พูดนะเวลลี่พูดนะ
เฮีย มันเดือดว่ะ
ไฟแรง
น้าเรียกมาเตือนเลยอ่ะ
ใช่หรอ
แจกกล้วยเป็นหวีแจกกล้วยเป็นหวีอ่ะ
เฮียมันเดือดมากนะถ้าเกิดถึงขนาดน้ำมาเตือนอ่ะกูบอกให้
เดือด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 
น้ำมาเตือนเลย
ขออนุญาตบัฟนะครับ
แล้วเราเล่นกันแบบไหนเราเล่นกันสุดไหมเอาไหมเล่นกันสุดไหม
ก็สุดแบบเฟสที่แล้วเลยบึ้มมัมซัมเบ้
ขออนุญาตล้อฟัน
ไม่ด่าไม่ด่าไม่มีพ่อ
ขออนุญาตล้อฟันเหลืองๆออกนะครับยังไง
บัฟได้
ขออนุญาตแล้วฟันแก่ๆออกนะครับ
บัฟได้เต็มที่เลย
พี่ตู้พี่ไม่ได้ละ
ไอ้วันที่13
ครับพี่
ด่ามันเสมอแหละ
เอาคนขึ้นมาเพื่อมาเจอพี่ต่อเลย
โอเค
เอาคนเก่าๆที่เพิ่งออกไปอ่ะเดี๋ยวให้เรียกให้มันกลับมาเพื่อมาเจอพี่เลย
คนเก่าอ่ะบางเทนนะ
แล้วถ้าผมผ่านไปได้ปุ๊บ ผมดึงตัวบางเทนมาร่วมไฟท์สุดท้ายเลย จริงผมวางแผนในหัว
อะไรขนาดนั้นตู้เฮีย
ไม่นะบอกว่าทำได้
ใช่หรอ
โอเค
นี่มึงคิดแบบว่านู่นนู่นนู่นเลย
คิดว่าชนะดูไว้ไปแล้วไปรอบชิงแล้วอ่ะ ดึงบางเทนเลย
เฮ้ยมึงคิดว่าไงวะคู่เนี้ย BC over อ่ะ
น่ามีการล้มมวยกันเกิดขึ้น ตามเตะ
ไม่หรอก BC เขาอยากได้บ้าน
ต้องรอดูอ่ะ
เฮียนี่ก็พูดนะไอ้สันตู้สัน เฮีย
พูดให้เขาด่าอีก
พูดเขาด่ามึงอีกมึงนี่
ไม่เขาอาจ
มีรูประตูมีช่อง
เขาอาจจะไงอาจจะแต่ไม่หรอกเพราะมันก็รอบดึกแล้วไง
แต่เขาก็อยากได้บ้านนะ BC อ่ะที่คุยมา
รอดู
โอเวอร์ก็อยากได้โอเวอร์อยากได้จัดเลยกูบอกให้โอเวอร์อยากได้แบบอยากได้เฮี้ยเลย
แต่พวกพี่ก็เอาอยู่นี่บ้านถูกไหมล่ะ
รู้สู้มัน
ต้องเอาดิต้องเอาดิ
รู้สู้มันได้หรือเปล่าเลยย่า
โอ้พี่บิลลี่
ผมไปมีวิชาใหม่มาแล้วเนี่ยคือแบบว่าแทงตัวนึงอนิเมะ2ตัวเลยอ่ะ
เฮ้ย เก่งขนาดนี้ไม่ใช้แต่อีสปอร์ตไว้สัตว์
ไม่ตอนนี้สปอร์ตทำได้ละ คนในแก๊งทำได้ละ 2-3 คนละ
เพิ่งทำได้เหรอพี่ทำได้มาประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว
เฮ้ย
เอาดิ
พี่เกินไป
เอาดิ
วันก่อนผมเพิ่งหนึ่งกับพี่โทนี่ไปเอง
เฮ้ย
ท่านี้ท่านี้ป่ะท่าวางสเก็ตบอร์ดใช่ไหมที่บอก
ท่าวางสเก็ตบอร์ด
ทำได้มาอาทิตย์กว่าแล้ว
อ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ทิกใหม่เหรอ ถ้าวางสเก็ตบอร์ด
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เมืองเราเด็กเยอะจังวะ ยังไงคนเฮียดูดี5ตัวติดเนี่ย เอาเสียจะกลับเข้าโนโตตอนไหน
น่าจะนู่นนะหลังเฟส
แล้วเมื่อไหร่จะมีเรื่องทันทีอะผมรอดูอยู่นะ
มีใครอะ
หาดิไม่มีก็หาดิ เห็นตอนแรกตู้มันมีประเด็นอยู่กับสีส้มไม่หรอ
อีกาเขาไม่รักสงบ
เคลียร์ไปเล่า
เคลียร์ว่าไงบ้าง
ก็จ่ายแท็กมาคันหนึ่งไงที่ผมเคยบอกพี่
เฮ้ยจ่ายแท็กเลยเหรอ
จะซะ
จ่ายเต็มปะ
ไม่เต็ม
โธ่อ๋อแท็กเดิมๆหนึ่งคัน
ใช่ก็เขายอมเลยแบบไปถึงปุ๊บพูดคำสองคำเขายอมเลย
มึงก็บอกแต่งเต็มก็จบแล้วแค่ตอนนั้นกูดูอยู่กูก็กัดฟันชิบหาย
ผมบอกแล้วเสียจุนโง่ เสียต้องกลับไปนำแล้วจริง
พี่พูดแรงมาก
มึงบอกแต่งมึงบอกแต่งเต็มเขาก็แต่งให้นี่
แต่อาทิตย์นั้นอาทิตย์เดียวตอนเสียออกพี่รู้ปะเงินเข้าแก๊ง4-5 ล้านเลยอะแม่งมีสองแก๊งแบบมาทิมแบบพร้อมกันเลยอะรอบแรกเวดลี่ได้มาล้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่เหรอ ใครบ้างใครบ้างใครบ้าง ไหนรอบไหนรอบไหนร้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง เวดลี่
เวดดี้อ้าวเรื่องอะไรอ่ะ
ผมจกปูนอยู่แม่งมาขอในตัวพวกผมเลยอะแบบมาไถ่ปูนพวกผมเลยอะ
รอบแรกเอามีดเช็ค
เฮ้ย เอามีดเช็คเลยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวอาจารย์เอ้ยเรื่องนี้น่าสนุกเอาตั้งแต่ต้นนี้ช้า
รอบแรกควักมีดเช็ค อ่ะก็คือ
<laughs>
ช้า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 
รอบแรกใช่ไหม ช้าๆเลยนะคือคนของผมมันไปก่อแล้วมันกลับมามันชื่อไอ้บูม
คนของมึงไอ้บูมอ่ะไอ้บูมบุรพาปะ
เออมันแต่งตัวเป็น hitman ใช่บูมบุรพามันแต่งตัวเป็น
อ่า
hitman
อ่า
คือมันก็คอสเพลย์เล่นๆน่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเวดลี่มันน่าโดนปล้นมั้งมันก็ควักมีดเข้ามาในร้านตัดผมแล้วมันบอกว่า
แล้วแต่ผมไหน
ร้านตัดผมอะร้านตัดผมทั่วไปอะ
อ่ะก็คือเข้าไปเลยเหรอ
ใช่แล้วก็บอกว่าขอดูบัตรประชาชนหน่อยก็ควักมีดด้วยนะ รอบแรกก็เลยปล่อยไปโดนเช็คก็เลยปล่อยไม่เป็นไร แต่รอบสองจกปูนกันอยู่ แม่งขับรถมาจอดปุ๊บ
อันนี้คือรอบแรกก่อนแต่เขารอบแรกไม่มีอะไรถูกไหม
ไม่มีอะไรให้ปล่อยรอบแรกปล่อยรอบสองมันจกพวกผมจกปูนกันอยู่
พวกผมนี่คือ
ก็ว่าผมอ่ะ
ไม่ใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าใครอ่ะจำไม่ได้แล้วลืม
ไอ้บูมคนเดิมตู้
ไอ้บูมเออใช่
อ่ะแต่ใครอยู่คนเดียววะคนเดียววะ
ไอ้บูมจกปูนอยู่
คนเดียว
ไปคนเดียวมั้ง
อ่าคนเดียวอ่ะต่อ
ไปจกปูนแล้วมันมีสามกองถูกไหม
อ่า
ก็แบ่งกันคนละกอง แต่แม่งเสือกโลภมากแม่งบอกว่าเอามาเออนั่นแหละ
ไอ้บูมมันได้สอง
แม่งก็บอกว่าขอในตัวหน่อยได้ไหมถุงนึงขอแบบไถอ่ะ
อ่า
ก็เลยโอเค
มันบอกว่าขอได้ไหมน้องผมยังไม่ได้เลย
ได้
อ่
จำได้
แบบอย่างแข็งอ่ะได้แล้วก็เลยแบบโอเคได้แม่งไม่ไว้หน้าก็วันนั้นก็ไปแลนด์แม่งแล้วก็แทงมันหมดเลย
า เดี๋ยวก่อนนะคือตอนแรกเนี่ยไอ้บูมให้ปูนเข้าไปไหม
ไม่ให้
ใช่
แล้วเอาแล้วเขาไม่แทงเหรอตอนนั้นนะ ถือมีดด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ตอนแรกถือมีดพี่
อ๋อตอนแรกที่ถือมีดอ๋อ
แต่ที่ปล่อยไปเพราะว่ามันก็น่าสงสัยไงมันก็น่าสงสัยเหมือนกันใช่ใช่ผมก็เลยปล่อยไป
ปกติ เออปกติเข้าใจเข้าใจเข้าใจได้ เราสอง
ใช่แต่รอบสองมันไถ่ปูนมันต้องเอาแล้วไง
ตอนแรก
ก็เลยเอามันมาล้านหนึ่ง
<laughs> คือมันไปแทงเลยเหรอคือแทงไฟเดียวหรือว่าเขาสู้ปะ
ไม่สู้ก็ยืนให้แทงอ่ะเข้ามาก็ยืนให้แทงโดนแทงเรื่อย
อืม
เฮียอยากโดนแทงว่ะ
คือแล้ว
ๆก็พี่โดนไปแล้วนี่ตอนนั้นจำได้ไหมล่ะพี่ตะก๊อตที่พี่ไปยืนร้านตัดผมอ่ะ เต็มท้อง
<laughs>
โดนไปแล้วนี่
ถามเฮียอะไรไอ้บิลลี่ฮะ
นั้น3 ล้านนะนั้นอ่ะ
<laughs> อุ้ยอิ่มเลยดิ
อีกด้วยกำลังไปนอนด้วยไอ้เฮีย
และไอ เวลลี่จบแล้วไงต่อมีเรื่องอื่นใครอีก
มีปุ๊บ เวดดี้จบปุ๊บวันเดียวเท่านั้นแหละ
คือทำไมเขาถึงยอมวะคือแบบมึงไปแทงแล้วคุยจบเลยเหรอหรืออะไร
ก็แทงแม่งเรื่อยๆตรงนั้นอ่ะแล้วแม่งก็มันก็ขอคุยแล้วมันก็ขอจบตรงนั้นเลย
โคตรโดดเลยเหรอ
เขียนหน้ากากไว้ให้จันไอ้เฮีย
แล้วก็กับเชิ้ตดำเหมือนก็เนี่ยช่วงนั้นงัดยางมาแรกๆไง
อ่า
ก็ไปยืนคุยกับเขาเนี่ยแหละสักพักพูดแบบไม่เข้าหูกันมั้งก็ใส่กันเนี่ยตรงไฮเวย์อ่ะ
อะยังไงนะ
พอใส่กัน มันน่าปลอมตัวมั้งแก๊งผมมันน่าปลอมตัวคุยกันแล้วไปนั่งในรถเชิ้ตดำแล้วเขาไม่พอใจมั้ง
อ่า อ่า
ก็เลยใส่กันตรงที่ไฮเวย์อ่ะ
ใส่จริงจังเลยเหรอ
ใส่กันจริงจังเลยบัฟกันด้วย
ใช่เหรอ
เหมือนเพื่อนผมมันพูด แล้วก็ต้องมาเคลียร์
อ่ามาเคลียร์เสร็จปุ๊บยังไงต่อ
ก็วันนั้นก็กะใส่เต็มข้อเลยมีบูปินแดงทางแก๊งอ่ะตอนนั้นอ่ะซื้อมาใบละ50,000อ่ะ
อ่าฮะ อ่าอ่า
มีทางแก๊งกะเนี่ย ตีแม่งปุ๊บอุ้มแม่งไปเลย60 โลด้วยมีเรือ10
อืม
โลทุกคนเนี่ยตอนนั้นอ่ะ
อ่า
แต่พอไปถึงแลนด์ปุ๊บสถานการณ์พลิกแม่งไม่สู้เลยแบบพูดดีด้วยไม่สู้เลยสักนิดเลย ไม่มีแววที่จะสู้เลยเขาบอกว่าเขาจะเอาเฟส แต่ว่าจะจริงจังเฟสเขาเลยแบบ ไม่สู้ดีกว่าเขาบอกว่าโดนพวกพี่กดด้วยไม่ไหว
บอกว่า
ใช้คำว่าโดนพวกกูกดด้วย
เขาใช้คำพูดว่าก็
เพิ่งโดนดูไว้กดมา
เพิ่งโดนดูไว้กดมาฟื้นฟูจะเอาเฟส
เพิ่งโดนดูไว้กดมาเหรอวะ ไอ้ก๊อต
กดมา 3 เดือนแล้ว
ไม่ ก็มามึงโดนพี่ตีมาไงแต่เขาใช้ไม่ได้ใช้คำพูดผิดแหละตอนนั้นอะ
เขาบอก ใช่ใช่
ไม่เขาใช้คำว่ากด
ไอ้เหี้ยกูเมาเลยเหี้ยเจอคำนี้ไป
เขาใช้คำว่ากดมาแต่เขาด่าพวกกู
กูกินเหล้าดีกว่า
อืมเขา ไอ
เขาพูด
เขาบอกมาแบบนี้
น่าโดนขวดเหล้าในมือกูตีปากเด้อ
ไอ้เหี้ย
ล่าสุด ผมก็มีประเด็นกับเชิ้ตดำด้วย
เล่าให้พี่เฉินฟังดีกว่าแต่กูว่าพี่เฉินน่าจะไม่อะไรป่ะ
ไม่อะไรแล้ว
ถ้าปล่อยไป แล้วแค่นี้เหรอ
เออพี่ผมถามเลยดิเซล่าเข้าแก๊งพี่รถเอ็กเออะ เอ็กเอไม่ใช่ของเซล่าเหรอคันนั้นอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วของเสียลิน
ใช่หรอสรุปแล้วเอ็กเอเซลินซื้อหรอ
ไอ้ของเสียลินใช่
อ๋อ
แต่รถในร้านต่อไปเนี่ยจะเป็นของเซล่าทุกคันเป็นไง
ก็ว่าแบบนั้น
เชีย
เฮ้ยเสีย
อืมอย่ามองไม่อย่ามองข้ามพี่ผมนะบอกไว้เลยอย่ามองข้ามพี่ผมนะ
เสียบอยสัตว์เสียบอยสัตว์มึงปล่อยกูไปเถอะ
มองกูมองข้ามกูไปเถอะกูหมดแล้วไอ้เหี้ย
พวกมึงเล่นทั้งหมดเลยอะ
พี่บิลลี่อย่า มองข้ามพี่ผมนะบอกไว้ก่อน
เสียเขารักพวกมึงด้วยบอกให้
หลัก
เออ
หลักพันน่ะ
พันลูกเหรอ อะไรอ่ะ
อะไรอะตุ
เออ
มึงส่งอะไรมา
มันพูดแล้วมันก็เงียบ
ส่งอะไรมาเอาแล้วมึง
เอามันเงียบ
แล้วมึงก็ไป อย่างนี้
ไม่ คุยกับเจนอยู่
เอา
แล้วมีอะไรอีกแค่นี้เหรอ คือก็มีแค่นี้เหรอบาเดี๋ยว
พาเพื่อนถามทำไมมึงไม่ช่วยเพื่อนทำงาน
กูจะไปนอนแล้วตู้กูติดมากับมึงเนี่ย
แล้วมึงไม่ทำไมไม่ไปช่วยไม่ช่วยเพื่อนทำงานอ่ะ
ไม่ผมจะไปนอนแล้วพี่
ไม่มาถึงไอ้ตู้อ่ะ
อ๋อไอ้ตู้มงัดร้านไง
ผมงานร้านเนี่ยคนเดียวเลยพี่3-4 วันแล้วนี่
ไอ้ตู้
ใช่เหรอ
มึงงัดร้านไหนบ้าง มึงบอกพี่สิ
ร้านปั๊มหอย พี่จะงัดทับผมเหรอ
กูขอร้านหนึ่งได้ไหมไอสัตว์ไม่ได้ร้านสักร้านเลยเนี่ย
ไม่พี่ผมกอบกวยจะหมดแล้วนี่จะหมดแล้วขอจะหมดแล้วจะหมดแล้วจริงๆขอแบบคนอาทิตย์ก่อนได้ไหมพี่ เจอเซโร่นี่เซโร่ใจดีมากเลยนะเซโร่
เซโร่
มันชื่อซีโร่
ใจดีมากเลยให้ผมกันตลอดเลยแบบว่าพี่งัดเลยครับ พี่ซื้อมาพี่งัดเลย ไม่ได้เซโร่น่าจะแย่เหมือนกันหน้าโดนแย่งรัว
ข้างหลังแย่งนะไม่ให้
เอ้า พี่ผมขอ
มึงเชื่อป่ะ
แค่อาทิตย์เดียวเอง
กูไปจ่ออยู่ร้านหนึ่งอ่ะกูจะขโมยกูขโมยไม่ได้ทีไอ เอสเขียวอ่ะไอคาเมลอนซื้อมั้ง
คาเมลอนมันจะไม่อยู่2 อาทิตย์นี่
ผมไปจบแคปหน่อยดิ
กูไปกูเจอเจมส์ตลอดเลย
มันจะไม่อยู่2 อาทิตย์นี่หน้างัดฟรีนี่
เดี๋ยวพี่นี่ก่อน
ไปงั้นไปจบแคปกันก่อนไป ไปดิไป
แล้วมันก็มีเรื่องกับเจ๊ดำแล้วก็จบเนี่ยหมดแค่นี้แล้วเหรอ
อ่ะ ไม่ค่อยมีเรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวมึงรีบไปไหน
ไม่มีใครแตะเลยเหรอ ตะกงตะกิดอะไรเงี้ยมีไหมที่คิดว่า
ค่อยมี
ถ้ามึงโชว์แล้วกูโดน
ไม่ค่อย
เรียบร้อยเลยนะ
อยากมีไหมเอาไหม เอาไหมเดี๋ยวพี่สานฝันให้เอาปะ
ไปดิซัน
ไม่ครับพี่ผมขออยู่เฉยๆอย่างนี้แหละ รอให้คนมาเขามาหาเรื่องจริงๆดีกว่า
โอ้ตู้
หาเรื่อง
ให้ใครจะหาเรื่องเลยนะถามหน่อย
ตัว
แก๊งใหม่ๆเดี๋ยวเขาก็โต
เราตีกันเองไหมตีเด็กมันดู
นี่จะมาเสียของทำไมถูกไหมล่ะ
กำก็แซวย้อนไม่กล้าตีมึงหรอกเห็นหน้ามึงก็มือสั่นแล้ว
ผมมาอยากใส่กับวายมากที่สุด
กูไม่กล้าเชื่อว่าถ้าใน NTR กูถือปากฉลามอยู่กูจะไม่วิ่งเข้าไปหาตู้เลยนะไหม
ทำไมวะ
เหี้ยตู้ปากเหม็น
ไม่เกี่ยว อีกแล้ว
ทำไมมึงอยากใส่กับ
เนี่ยเมื่อวานอ่ะพูดกับน้าก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยแซวอยู่นั่นแหละเรื่องเนี้ยอุ้ยยิงตัวตายซะ
ทำไมมึงถึงอยากใส่กับวาย
วายเหรอ มีประเด็นกับเขาหลายรอบแล้ว
อะไรขอแบบตั้งแต่เริ่มจนจบ
รอบแรกเลยนะ
เอาคือเอาช้าๆนะเอาให้เข้าใจนะตั้งแต่เริ่มจนจบนะเอาแบบ
นานแบบนานมาแล้วแต่จำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไรอ่ะมันมาหาเรื่อง แต่เรื่องนึงที่มันเกิดกับตัวคือจำขึ้นใจเลยเนี่ย เรื่องที่มันโพสต์ทวิตแควะเอ้แควะอะไร
แควะเหี้ยอะไรอะไรแควะ
ลุงสกอตไม่ให้เสีย
มันโพสต์ทวิตผมในกิจกรรม
ให้มิเกลพูด
ผมเล่นกิจกรรมใช่ไหม
แป๊บนึงใจเย็น เดี๋ยวให้มิเกลพูดก่อน
แป๊บนึงเดี๋ยว
อะไร
ลองดูแป๊บนึงลองดูเวลาไม่ได้ลูกเดี๋ยวลุงใช้รถ
พูดดิเอาต่อเอาใหม่เอาตั้งแต่แรกเลย
ร้อง
แต่ใหม่นะก็คือผมมาเล่นกิจกรรมแล้วทุกคนในแก๊งอ่ะล็อกแต่วายก็คือตีแต่แม่งอ่ะตีแต่แม่งตี ผมก็แทงแต่โรเบิร์ตอ่ะไอเบิร์ตอ่ะพอแทงไปเรื่อยๆใช่ไหมจบกิจกรรมก็กิจกรรมแล้วมันก็โพสต์ทวิตเตอร์ว่าแบบ เล่นซะเงินหมดเลย แบบโพสแขวะแบบอ้อล้ออ่ะก็เลยจัดให้แม่งเลยแล้วตีแม่งแล้ว
เงินหมดเราเพิ่งออกจากกิจกรรมก็แปลว่าโดนบ่อยแล้วก็กดแบบ
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่อยากเล่นแต่เขามาแทงผมก็คือแทงก็สู้อ่ะ
สวน
แทงสู้อ่ะก็คือแกงเขาก็แทงสู้อ่ะ แล้วก็มาบอกทีหลังว่าไม่อยากเล่น บอกว่าแก๊งจะแตกแล้วไม่อยากเล่น แบบทรงเหลี่ยมอะ
เสียมีข้าวปะข้าว
ใช่ไหมก็อยากใส่แม่งไง
ไม่มีเลยอันสุดท้าย
หลักๆก็มีแต่วายแหละ กะว่าถ้าสมมติได้ตีสักรอบนึงนะแบบว่า เอาให้รู้แล้วรู้รอดแล้วว่าใครอยู่ในสภา พี่บิลลี่ฟังผมไหมเนี่ย
กูฟังอยู่กูกำลังนั่งหาคำพูดมึงอยู่
กาแบบเอาให้รู้แล้วรู้รอดเลยระหว่าง
มึงใช้คำว่าเอาให้เรารู้แล้วรู้รอดเลยเหรอ
เออก็เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าใครอยู่ในสภาไงระหว่าง NTR กับ YMY อ่ะ
ตอนนั้นน่ะที่เบรกไว้เพราะว่า YMY เขามีอยู่กี่คนวะ5 คน
8แล้วพอตีกับมันเสร็จผ่านแป๊บเดียวแม่งขึ้นคนเต็มเลยขึ้นมาเล่นเอาอีสปอร์ต แม่งสุดท้ายโดนแม่งเหลี่ยม แม่งมี8ตอนแรกอ่ะ แล้วพอผ่านไปแป๊บเดียว 2-3 วันมั้งแม่งขึ้นคนเต็มเลยปุ๊บคนออกจากเชฟแบบแก๊งมันอะเต็มเลยออกจากช่าง
ออกจากหน่วยงาน
ก็มันก็ส่งคนไปเป็นหน่วยงานในช่วงนั้นอะ ออกจากหน่วยงานเต็มเลยแล้วก็ออกจากช่างแล้วก็เข้าแก๊งวายไปรีเอาตัวอีสปอร์ตไงช่วงนั้น
ที่แรกเรียกเงินแต่เขาบอกเขาไม่มีให้
เลยเรียกอะไร
ไม่ได้เรียกอะไรอ่ะเสียเขาขอไว้ไม่ให้ตีมัน ตอนนั้นอะสงสารมันว่าเสีย ถ้าเสียไม่ใจบุญนะแม่งเละไปตั้งแต่ตอนแรก
8 คนบิลลี่จะโอ้โหไปตีเขา
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นคนไงสุดท้ายตอนมันมีเรื่องมันก็ขึ้นคนไง
เชี่ย
แล้ววันก่อนนี่ไหมเล่าขอเล่าเลยขอแบบโม้เลย
ว่าไป
ขับรถมอไซค์ไปแลนด์เจอแม่งพอดีเลย แล้วเพื่อนบอกว่าเนี่ยวายวายไปขอเขาตีดิผมเลยตะโกนเลย
1544
ถ้าบอกวายวายกูไม่ตีเล่นๆนะกูขอใส่จริง
อะไรนะเอาใหม่ดิ
ช่วงขับมอเตอร์ไซค์
ฟังผมเลย
ไม่กูฟังอยู่ซิโร่พูดขับพอดีเมื่อกี้
ก็คือผมขับมอเตอร์ไซค์ไปแลนด์
ไปแลนด์
ใช่ไปตีกับยาจกหมัดเปล่า แต่ยาจกแม่งไม่อยู่ไปเจอวายวาย เพิ่งกลับมาจากเฟส แล้วมันก็จอดแล้วเพื่อนผมมันก็จอดแล้วก็เรียกมัน
บอกว่าคันนี้ไหมล่ะ
คันนี้ตีไหมล่ะขำๆมึงจะเล่าหรือให้จะให้กูเล่ากูเริ่มงงแล้วนี่ไอ้บา
ต่อ
ก็คือตอนไปเจอมันก็นี่แหละก็ขับรถสวนกันก็เลยเรียกมันว่าวายวายตีกันไหมครับขำๆผมเลยกดตะโกนว่าเนี่ยถ้าเป็นกับมึงกูไม่เตรียมขำนะกูขอใส่มึงจริงได้ไหมไอ้วายวายแล้วมัน
แล้วว่าไง แล้วมันว่าไง
สั่น สั่นอยู่
ที่อ่ะ ไม่ได้มันมึงฉี่ไม่ล้างอีกแล้วมึงโดนแล้ว
ตีไหมพี่
ได้ยิน
บิลลี่ใดมาหาพี่
ไหนอ่ะอยู่ไหน บอกมันแป๊บนึง
มาทักทายเฉย
คือมันคือแบบใส่กันเลยเหรอไม่ใส่กันเลยวะ
มันไม่มีเรื่องไง
ก็หาเรื่องดิ
ก็วันนั้นไอ้โกไปเจอเขาซ่อมไฟมั้งหัวหน้าแก๊งเขาก็ไปขอครึ่งหนึ่งมา มันก็ให้
วายวายมาเปลี่ยนชุดผมไปถอดยางมา
เรื่องแวนที่เอาของ
อ๋อนี่คือเหตุผลที่มึงใส่กางเกงวายบายตอนแรก
ไม่ใช่ก็ใส่เฉยๆมันสวยดี ไม่ได้ใส่ไว้ไม่ได้อยากมีปัญหาเขาเลยก็ใส่เฉยๆมันสวยไง ก็ใส่ไว้เฉยๆมันสวยดี พี่ผมต้องไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เสียไปแล้วเวลางานร้านมันเลยมาแล้ว พี่ผมไปละ
เฮ้ยเร็วไปเอาร้านดิ
ไปแล้ว
เอ้าพี่สกอตพี่อย่าแย่งผมเลย
กูไวกว่าบานเลยอะ